สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู การวิทย์บ่อปลากันนะครับ นะฮะบ่อนี้ก็เป็นบ่อเก่า หลังบ้านอยู่ที่ควนธานีนะครับ รู้สึกว่าจะมีปลาช่อนเยอะนะครับ บ่อนี้ก็โอ้โหอายุ30กว่าปีได้แล้วตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะครับ บ่อนี้ผมเคยทำเป็นบ่อพักน้ำ เพื่อใช้ ในการเพาะ พันธุ์ปลา สมัยก่อนผมก็เพาะปลาดุก นะฮะแล้วก็ปลาสวยฮะปลาสวยงามพวกนี้ฮะ มีปลากดเหลืองปลาอะไรพวกนี้เคยทำทั้งนั้นเลย <laughs> นะครับคาดว่าประมาณเที่ยงน้ำจะแห้งนะครับเดี๋ยวเราค่อยเที่ยงเราค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งนะว่า จะมีปลาอะไรมั่ง ด้านนู้นโหโคลนเทียม ขาอ่อนเลยอะขึ้นไม่ค่อยรอดเลย โคลนเยอะนะครับ สภาพบ่อเก่านะครับ คันด้านนี้ก็พังหมดแล้ว ชาวบ้าน จะเอางัวมาอาบน้ำกันที่นี่นะครับ ข้างๆจะเป็นสนามชนโคชนงัว ครับผมเดี๋ยวเราพอน้ำแห้งเราค่อยมาดูกันเนาะว่ามีปลาอะไรมั่งเอ่ยจะได้เยอะไหม เอาปลามาฉลองปีใหม่กัน ใช้ไดโว่ไฟฟ้า2นิ้ว2ตัวนะครับดูด เราสูบตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อวานตอนเย็นนะฮะ5 โมงเย็น ไม่ใช่5 โมงเย็น สูบตั้งแต่เมื่อวาน บ่ายโมง จนถึงวันนี้โหเกือบ24 ชั่วโมงเลยนะครับสูบบ่อนี้ สูบไม่พักเลย เนี่ยเป็นไดโว่ ประมาณ2 นิ้ว2 นิ้วครึ่งอะครับ2 ตัว ก็ สูบแรงดีเหมือนกันนะครับ ตอน เริ่มแรกก็คาดการณ์ว่าน่าจะไม่แห้งโอ้สุดท้ายแห้งนะฮะ2 ตัวเอาอยู่ นั่นไงช่อน ตรงนู้นด้วยไปไหม จากทะเลมาสู่น้ำจืดครับ ตอนนี้เรากำลังเฝ้ารอปลา ที่เราหลอกเป็นน้ำใหม่เข้ามาให้มันไต่ขึ้นมานะครับ มันยังไม่ขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่า ปลาหรือเราใครจะฉลาดกว่ากัน ปลานิลครับปลานิล
ปลาอะไรครับ ปลานิล
ทิลาเปียมีโรตีครับ
<laughs> รอดไม่รอดครับรอดไม่รอด
ติดรองเท้า รองเท้าหาย เท้าผมไปแล้วนะ <laughs> ครับเรามาดูกันได้ปลาอะไรมั่งนะครับ เสียเวลากับระบบไฟอยู่พักใหญ่เลย ปลาช่อนฝังโคลนหมดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูในนี้ มา เฮ้ยต้นกระโดดว่ะ
เอา
ก่อนดีก่อน นะครับ
อ๋อนิลครับ
ปลานิลครับปลานิล ช็อต
อืม อืม <laughs> เกือบอีกแล้วครับเกือบอีกแล้ว
รู้สึกจะเสี่ยงนะครับ ปลานิล ปลาบูครับปลาบู
อืม
แปะซะ โอ้โห
ลูกช่อนครับลูกช่อน
ผมว่ามาตรงนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวได้ปลา
โอ้
Sucker alien species นะครับ ที่นี่ก็มี ตัวนี้ คืนนี้เราทำอะไรกันดีสุวิดา
อ๋อนี่ครับไปซะปลาช่อน
เป็นซาปลาช่อนเหรอ
ดุกนะครับหลุดมาหนึ่งตัว
จริงๆยังมีอีกเยอะนะครับ ระบบ ไฟดูดมันเสียเลยทำให้ ปลามัน แอบในโคลนหมดเลย Alien species
เขาบอกทำลาบอร่อยครับ
จัดเลยครับเดี๋ยวจัดเลย ครับผม วันนี้เราวิทย์บ่อ ทั้งวันเลยเพื่อ2จานนี้ครับ ครับวันนี้เราวิทย์บ่อทั้งบ่อเราได้อะไรมั่งนะครับ แปะซะปลาช่อน
นี่ครับ ต้มยำแปะซะนะครับ
ต้มยำแปะซะ
แกงส้มต้มยำแปะซะ
โอ้
มีปลาช่อนนะครับ
โอ้
ครับเมนูที่สองครับวันนี้ นี่ ปลานิลทอดกระเทียม
ปลานิลทอดกระเทียม โอ้ทั้งบ่อได้อยู่ 2จาน
จัดเลยครับวันนี้ <laughs> จัดต้องจัดครับวันนี้ต้องจัด
ต้องจัดชิมดูหน่อยชิมแปะซะหน่อย
เนื้อเน้นๆนะครับ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เนื้อปลาหวานครับ เครื่องแน่น
เครื่องแน่น
อร่อยมากครับ
โอ้ ถ้าอย่างนี้ซีฟู้ดบ้านบ้านเราเปิดได้ยังเนี้ย
จัดเลยครับ
จัดเลยซีฟู้ดบ้านบ้านเตรียมตัวพบกันนะครับ
ต้องรีบจัดนะครับ เอาปลาเมนูแรกแข่งแล้วเราเจอเมนูที่สองนะครับ
ครับ
นี่ปลานิลทอดกระเทียมนะครับ อย่างหรูเลยอย่างสวยเลยฮะ ปลานิลกรอบๆนะครับ พร้อมกระเทียม รสชาติกำลังดีนะฮะ เค็มกำลังดีไม่เค็มเกินไป หอมกระเทียม
เมื่อกลางวันกำลังยังว่ายอยู่เลยนะ โอเคนะครับคลิปนี้เรามาดูกัน สนุกสนานก่อนปีใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปจัดการลุยต่อ โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ